สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวนิชยวนคลองยง พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาล Vichaivej Nongkhaem วันนี้จะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะคะ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ของผู้หญิงในไทย อย่างน้อยผู้หญิงเราควรจะตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งค่ะ ตรวจเป็นประจำทุกเดือน ตรวจหลังประจำเดือนมา 7-10 วัน นับจากวันแรกของการมีประจำเดือน ใครบ้างที่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ผู้หญิงที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป บุคคลที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม หรือมีอาการผิดปกติอื่น ๆ บริเวณเต้านม ผู้ที่ได้รับประทานฮอร์โมนเพศหญิง หรือผู้ที่ได้รับยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือตรวจจากด้านบนลงด้านล่าง ก็คือใช้นิ้วเรา 3 นิ้ววางบริเวณกระดูกไหปลาร้าเป็นแนว แล้วก็ตรวจคลำลงมาเรื่อยๆ จนถึงขอบเสื้อในด้านล่างเลยนะคะ คลำจนทั่วบริเวณเต้านมเลยนะคะ วิธีที่ 2 นะคะ คือวิธีตรวจแบบก้นหอยให้เราคลำจากด้านในของหัวนมนะคะคลำมาเรื่อยๆคลำออกมาเรื่อยๆ จนถึงด้านนอกนะคะ ให้ทั่วบริเวณเต้านม จนมาถึงขอบรักแร้นะคะ วิธีที่ 3 เป็นการคลำเริ่มจากตรงบริเวณหัวนมให้เป็นแนวทะแยงนะคะ ใช้ 3 นิ้วคลำเหมือนเดิม ให้จนทั่วเต้านมเลยค่ะ คลำพบก้อนที่เต้านม ผิวหนังบริเวณเต้านมขรุขระคล้ายเปลือกส้ม หัวนมบุ๋ม หรือมีสารคัดหลั่งออกจากเต้านมค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook Vichaivej Nongkhaem และ LINE แอด Vichaivej Nongkhaem นะคะ